สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อจ้า ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย ช่วงนี้ก็เลยจะเอาคลิปที่เดินไปทำงานตอนเช้า ฟังแต่เช้าเด้อ เช้าขนาดไหน ฟังดูเด้อว่าเช้าขนาดตอนเช้านะ เช้ามากๆ เลย แล้วเนี่ยสิ้นเดือนนั่นมีนาแล้ว หิมะยังตกอยู่เลยเนาะ ก็เลยเอาความหนาวมาส่งให้คนทางเมืองไทยที่กำลังร้อนมากๆ เนาะ อากาศร้อนมากๆ เนาะ ใครก็แต่บ่นให้ฟังว่าเมืองไทยร้อนมาก ว่างั้นเนาะ ก็เลยเอาความเย็นมาส่ง ตอนนี้หิมะก็ตก ก็คือทางแบบหิมะแบบตกลงมาก็เปียกนะ มันไม่ใช่หิมะแบบที่เป็นนั่นแห้งๆ เนาะ นี่ตกลงมาก็คือตกใส่เสื้อเราก็เปียก มันก็จะเย็นน่ะเนาะ เย็น เย็นอยู่ แต่มันก็พอเดินไปทำงานตอนเช้า ไปแต่เช้า เราก็เป็นคนชอบทำงานเนาะ ชอบทำตั้งแต่เช้า ก่อนที่ลูกค้าจะเข้า แต่จริงๆ เขาก็ต้องเข้ามาตอน 6 โมงเช้าเนาะ เราก็ไปทำไอ้ห้องอาบน้ำ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของเขาให้เสร็จก่อนที่ลูกค้าจะเข้า ก่อนที่จะเปิดทำการเนาะ เพราะว่าห้องผู้ชายบางทีเขาก็ จริงๆ ลูกค้าเขาก็อายเราเนาะ เวลาเราเข้าไปทำ หรือว่าเราก็อายเขานั่นแหละ เราก็เลยอยากไปทำให้เสร็จก่อน แล้วของผู้หญิงเราก็เข้าไปทำตอนที่เขาเปิดทำการแล้วนี่เนาะ ก็เอาความเย็นมาฝากเพื่อนๆ เนาะ เย็น เย็นจริงๆ เด้อ ดูเด้อนะ ข้างหลัง ไปดูเด้อว่าเย็นขนาดไหนเนาะ ก็หิมะก็ตกปรอยๆ ปรอยๆ อย่างเงี้ยตลอดทาง ระยะทางที่เดินไปทำงานก็จะประมาณครึ่งชั่วโมง หรือว่า 35 นาที เดินอย่างเร็วเนี่ย เดินเร็วมาก ถ้าไม่ถ่ายวิดีโอด้วยก็จะเดินเร็วกว่านี้อีกเนาะ ก็จะเดินประมาณนี้แหละ ทางก็บางทีก็จะเปลี่ยนทางเดิน เพราะบัดแต่เช้าเราก็เปลี่ยนทางเดินมั่งเนาะ บางทีก็ไปเดินอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่ว่า อีกฝั่งอีกสายหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นเนิน มันเดินยาก โดยเฉพาะถ้าหิมะตกแบบนี้มันก็จะลื่นเลยเนาะ มันก็เนิน เราเดินขึ้นเนิน แล้วก็เดินลงเนินเนี่ย เราก็กลัวลื่น เลยใช้สายนี่มันจะไม่ค่อยมีเนินมาก ก็จะไปมีอีกทีก็อีตอนจะลง ตอนจะเข้าเมืองเนาะ นี่เลยจ้ะเพื่อนเพื่อนจ๋า มันก็จะเย็นประมาณนี้เนาะ หนาวเลยแหละ พูดถึง เราก็จะถ่ายวิดีโอไปด้วย แล้วก็เดินไปด้วยเนาะ ให้เพื่อนๆ ชมความงามตอน ตอนเช้า ตอนแต่เช้าตรู่เลยเนาะ บางทีเดินไปเดินมาก็นึก เออ นึกเห็นเพลงอันอะไรทางสายเปลี่ยวเนาะ เราเดินอยู่อย่างเงี้ย ก็มันไม่มีคนเดินผ่านเลย แต่บางทีพอเวลามีคนเดินผ่านเดินสวนมา เราก็เดินหลบอีกแหละทีนี้ ก็จะกลัวๆคนไปเองเนาะ แต่มันก็ไม่อันตรายมาก แต่บางทีก็จะชอบถือไอ้นี่ละไม้เซลฟี่ไปด้วย มันก็เหมือน บางคนก็จะคิดว่าเราถือไม้แบบอาวุธอะไรเงี้ยเนาะ แต่มันไม่ใช่ มันก็เป็นไม้เซลฟี่เนาะ แล้วก็ไปถ่ายไอ้หัวลากรถมันสวยดี เห็นเขาเพ้นมันสวยดี แล้วก็หิมะตกหรือว่าฝนตกใส่หน้ากล้องก็จะมัวๆหน่อย อันนี้ต้นไม้อยู่กลางถนนนะ ที่ถ่ายให้ดูจะเป็นต้นไม้อยู่กลางถนน แต่จริงๆบางทีก็คิดนะ เดี๋ยวเขาคงจะเอาออกเลย ถ้ามันใหญ่มาก เพราะมันเริ่มเป็นโพรงแล้ว มันเริ่มเป็นโพรงเขาก็ต้องกลัวมันล้มทับไอ้อาคารเนาะ อาคารตรงนั้นมันเป็นนั่น ที่เขาทำทองหรือทำเงินเนี่ย มันเป็นเหมือนโรงงาน นี่อยู่ข้างหลังนี่จะมองเห็น ต้นไม้ต้นนี้มันอยู่กลางถนน เริ่มเป็นโพรง เดี๋ยวเขาก็ตัดออก พอเคยเห็นอยู่ พอสักนั่นเขาก็ตัดออก ตัดเขาก็จะขุดออกหมดเลยนะ รากมันเขาจะเอาเครื่องจักรมาเอารากมันออกหมดเลย เป็นงานใหญ่ไง ตอนนี้ก็ถึงในเมืองแล้วเนาะ ในเมืองตอนเช้าก็จะประมาณนี้ เงียบ เงียบ เงียบดี แต่ทางเมืองก็จะเป็นอย่างเงี้ย ฝนกับหิมะก็จะเปียกๆ มองไปทางไหนมันก็เปียกไปหมดเนาะ แต่มันก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ชอบแบบนี้เลย ชอบเย็นๆ ยังไง คือมันไม่หงุดหงิดดี แล้วก็มันยังไงอะ ทำให้เราเย็นไปด้วยเนาะ มันก็จะมีรำคาญมั่งเวลาเสื้อผ้าเปียก แล้วก็จะมีรำคาญมั่ง แต่ก็ดีกว่าร้อนยังว่าเนี่ยเนาะ กลางคืนมันก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นนั่น Bergen งามงามอยู่ ถ้าใครได้มาก็ ส่วนมากถ้าใครมาก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้เนาะ เขาเรียกไอ้เป็นไอ้ ก็น่าจะเป็นมรดกโลกกันนะตรงนี้เนาะ เมืองมันก็จะสวยงามประมาณนี้ กลางคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ก็จะมีไฟประดับ มีอะไร มีทะเล มีอะไร มันก็งามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ มันถึงได้เป็นขึ้นชื่อติดอันดับโลกเนาะ เมืองที่อยู่เนี่ย นักท่องเที่ยวก็จะหลาย นี่ตั้งแต่เขาเริ่มเปิดมานี่ คอยดูหน้าซัมเมอร์นี่ นักท่องเที่ยวน่าจะหลายเนาะ แต่มันเสียอย่างว่าค่าครองชีพแพงแพง ช่วงนี้อะไรก็จะแพงไปหมดเลย ไปซื้อของตรงไหนนี่ ถ้าดูบิลนี่แทบจะไม่กล้าซื้อของเลย หรือดูราคาของนี่แม่ โดยเฉพาะนอร์เวย์เนาะมันจะเป็นติดอันดับโลกของค่าครองชีพแพง คือรัฐสวัสดิการเขาก็จะหัก อย่างภาษีเงี้ยเขาก็จะหักไปเยอะ แล้วเขาก็เหมือน รัฐสวัสดิการเขาก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ เขาจะไม่ปล่อยให้เราลำบาก แต่ว่าไปเราก็การที่เราเป็นแบบนี้เขาไม่ใช่ว่า ไม่ปล่อยให้ลำบาก แต่ว่าก็คือเราขออะไรมันก็ขอยากเนาะไม่เหมือนคนพวกอพยพเนาะขออะไรก็ได้ แต่เรามานี่เรามาแต่งงานอย่างเงี้ยเราก็มีสิทธิ์เท่ากับคน อยู่นี่ เขาก็ไม่ค่อยอยากจะช่วยเหลืออะไรเหมือนพวกอพยพเนาะรัฐบาลก็ช่วย พวกอพยพหลายกว่า แต่ก็พูดไปงั้นแหละ อย่างเราไปขออะไรนี่ก็คือแบบว่า ขอยากขอเย็นนะนะพูดถึง แต่ว่าถ้าอพยพนี่ขออะไรก็ให้บ้าน เช่าบ้านให้คนอพยพนี่ก็ เขาก็จะตีเป็นตารางเมตรงี้เนาะต่อคนต่อคนลูก ถ้าลูกจัก3 คน 4 คนก็เช่าบ้านหลังเบ้อเร่อให้เลยนะ3 ห้องนอนหรือว่า2 ห้องนอน ส่วนมากก็ ทุกคนก็คือมีตารางเมตรหรือว่าตารางพื้นที่ของแต่ละคนเขาจะนับให้เลยเนาะ ทางคอมมูนเขาก็จะทำให้แบบนั้น แต่อย่างของเรานี่ รัฐบาลไม่ช่วยอะไรเลยเนาะถ้าคนที่แต่งงานมาเงี้ยรัฐบาลเขาก็จะไม่ช่วยอะไร นอกจากทำงานเองอะไรเองนี่แต่ว่าถ้าแก่ไปเนี่ยเขาก็จะช่วยไปอีกแบบหนึ่ง เขาก็จะมีเงินเกษียณให้หรือว่ามีบ้านพักคนชราให้หรือว่า มีค่าแท็กซี่มีอะไรก็คือมันเป็นสวัสดิการอีกอย่างหนึ่งเนาะ มันก็ดีอย่างหนึ่งที่เขาหักภาษีเราหลายเนาะ ภาษีก็34 36% ต่อคนน่ะเนาะแล้วแต่ว่าถ้าคนที่ทำงานแบบว่า ไม่ใช่ full time อย่างเงี้ยมันก็จะมี เขาก็จะหักตามรายได้เนาะ อย่างคนที่เขาทำงานเต็มเดือนหรือว่า นี่ เขาก็จะหักไปอีกอย่างหนึ่ง มันก็จะเป็นแบบนี้ รัฐสวัสดิการเขาดีอยู่นี่นะ มันก็ได้อย่างเสียอย่างเลยแต่ว่าทำงานเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเราก็จ่ายภาษีไปหลายบางทีเราก็คิดโอ้ยทำงานจ่ายแต่ภาษีอย่างเดียวเนาะ นี่ก็ดูอะเมืองทั้งเมืองก็เปียกแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระถางดอกไม้ เปียกไปหมดน่ะ <laughs> แต่มันก็สวยดีอะสวยสวยถ้าเข้ามากลางคืนนี่ก็จะสวยไปอีกแบบ ตอนนี้ก็เหมือนคนที่เขาออกมาเที่ยวเขาก็กลับบ้านกันหมดแล้วเนาะเรา ก็เป็นคนที่ตื่นมาทำงานก่อนนกก่อนไก่เนาะ ก็จะเดินไป อย่างเงี้ยทุกวัน แต่เราไปทำแต่เช้าเราก็เลิกแต่เช้าอย่างว่าแหละ เราก็ทำงานแค่ 5 ชั่วโมง ไม่ได้หลาย ไม่ได้ทำมากมาย ตอนนี้ช่วงนี้ยังทำอยู่ในเมืองอยู่ อีกสักประมาณมิถุนาก็จะย้ายออกไปทำอยู่นอกเมืองหน่อยเนาะ ก็จะไกลบ้านไปหน่อย ตอนนั้นก็จะต้อง ถ้าไม่ขับมอไซค์ก็จะต้องขึ้นรถไฟฟ้าเนาะ รถไอ้นี่ในเมือง แต่อันนั้นก็จะต้องเริ่มงานสายหน่อย ถ้าเรารอรถอันตอนเช้าก็จะไปสายนิดนึง ประมาณ 6 โมงเช้าอะถึงที่ทำงาน ถ้าเราไม่ได้ขับมอไซค์ไปเนาะ เพราะอากาศอย่างเงี้ยมันก็จะขับมอไซค์ยากเนาะ ทั้งหิมะทั้งฝน คือฝนนี่ยังไม่ลื่นเท่าหิมะเนาะ แต่หิมะนี่จะลื่นมาก เราก็จะไม่กล้าขับมอไซค์ไปเนาะ นี่ก็ใกล้จะอันจบคลิปแล้วเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ยังไงก็อันขอให้ทุกคนสุขภาพดีเนาะ ทำอะไรก็ทำการทำงานอะไรกิจการอะไรก็ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองเด้อ ทำคลิปทำอะไรก็ขอให้ปังๆเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็เข้ามารับชม ฝากเม้นฝากไลค์ไว้เด้อ เดี๋ยวก็จะได้ไปมาหาสู่กันได้เนาะ นี่ก็จะถึงที่ทำงานแล้ว ก็เดินหน้าตั้งนี่แหละทุกวัน เดินเหมือนคนนั่น เหมือนคนหนีอะไรสักอย่างหรือว่า แต่ว่าก็เป็นคนเดินเร็วอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์เนาะ หน้าที่ทำงาน โบสถ์เก่าแก่ของเขา ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะมีวิวตอนกลางวันน้อยหนึ่ง ตอนนี้มันก็สวย นี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ งามเลยไป พูดถึงเมืองนี่ คุยว่าอันเมืองที่เรามาอยู่ก็งาม ขอบคุณเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ หมดละมั้งนี่คลิป ทุกครั้งที่จะจบคลิปก็จะประมาณนี้ หมดละมั้ง หมดละมั้งเนาะ น่าจะหมดแล้วแหละ โอ้ยเนาะ ลืม หมดจริงๆเลย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า ขอบคุณจ้ะ